สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาดูแปลงผักบุ้งนะคะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นผักบุ้งก้านแดงนะคะ ที่นิยมกินกับส้มตำนะคะ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งก้านสีขาวนะคะ ที่เขานำไปใส่เย็นตาโฟนะคะ หรือที่เราเอาไปใส่แกงนะคะ แกงทำเป็นแกงเทโพนะคะ พี่เขาก็จะขายเป็นยอดนะคะ ยอดยาวๆแบบนี้นะคะ 15 ยอดนะคะ 10 บาท มัดเป็น 15 ยอดแล้วก็นำไปมัดนะคะ ก็ขายเป็นมัดละ 10 บาทนะคะ ขายในตลาดชุมชนนะคะ พี่เขาจะปลูกในร่องนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก อวบอ้วนเลยค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะคะ แมลงรบกวนน้อยค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับใครที่ชอบปลูกผักไว้กินเองนะคะ ชมได้นะคะ ด้านข้างๆก็จะเป็น ฟักนะคะ ทางเชียงรายเขาจะบอกว่าฟักแบบนี้เขาเรียกว่าฟักหม่นนะคะ เขาก็จะมีขนแล้วก็มี ตัวเคลือบนะคะ เป็นผงขาวๆนะคะ เป็นแบบธรรมชาติค่ะ คือป้องกันแมลงรบกวนนะคะ นี่ค่ะ ลูกพอขนาดหม้อแกงนะคะ ตรงข้างล่างก็ในร่องก็จะปลูกผักบุ้งสีขาวไว้นะคะ ส่วนข้างๆก็จะทำเป็นคูน้ำนะคะ ปูด้วยพลาสติกนะคะ พี่เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับรดน้ำนะคะ ในช่วงฤดูแล้งนะคะ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วย อันนี้ก็เตรียมปลูกฟักทองนะคะ ด้านในก็เป็นถั่วนะคะ สำหรับใครที่ชอบ ธรรมชาติชอบการปลูกผักแบบง่ายๆนี่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ